สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวแรกนะครับ ปี สองพันเก้า คลิปนี้ผมจะพามาดูมาทำวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถรุ่นใหม่ๆ จะมีกิโลให้ถ่ายน้ำมันเครื่องไว้ที่ใต้เบาะนะครับ จะเป็นป้ายแบบนี้นะครับ หนึ่งพัน สี่พัน แล้วก็ แปดพัน นะครับ ทุกๆ สี่พัน โลนะครับ น้ำมันเครื่องจะใช้ความหนืดอยู่ที่ ไอตัวตรงนี้มันลอกไปแล้ว จะก็ขวดจะอยู่จะเห็นไหมนะ จะใช้ความหนืดอยู่ที่ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ของน้ำมันเครื่องของของฮอน ฮอนด้า โอ้ย ลิ้นรัว แต่วันนี้ผมจะใช้น้ำมันเครื่องของเชลนะครับ เชล ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับ ความหนืดอยู่ที่ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ จะหนืดกว่าของ Honda หน่อยนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ ซึ่งอุปกรณ์ที่ถ่ายวันนี้ที่จะถ่ายน้ำมันวันนี้ ผมจะใช้แค่ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวเดียว เดี๋ยวหยิบประแจแป๊บ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ประแจรวมเบอร์สิบเจ็ดหรือประแจแหวนข้างนั่นเองครับไปชมกันเลยครับผมคลิปนี้จะทำเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูคร่าวๆนะครับ ในขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องของรถจักรยานยนต์รุ่นนี้นะครับ เราจะใช้ทางแหวนนะครับ เห็นไหมนะ เราจะใช้ทางแหวนนะครับ ในการขัน ถ้าทางนี้จะไม่มั่นคงนะครับ หัวน็อตเสีย แล้วก็เกิดอันตรายได้นะครับ ครับ ถ้าเกิดขั้นตอนการถอดก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้มือตบ อย่างเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะออกมาอย่างง่ายดาย การขันนะครับ ให้ดึงเข้าหาตัวนะครับ ดึงมาอย่างนี้นะครับ ดึงมาอย่างนี้ ถ้าเกิดดันออกนะครับ มือหลุดไปกระแทก พวกอะไหล่รถเจ็บอีกนะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลายน็อต เปิดฝาตัวเติมด้วยนะครับ เพื่อให้ไหลได้เร็วขึ้นนะครับ เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะเกี่ยว พอหลังจากไขน็อตตัวถ่ายแบบใกล้จะสุดแล้วก็ อุ้ยร้อน ให้ทำการดึงออกอย่างรวดเร็วนะครับ แบบนี้ครับ เต็มมือครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ให้ดึงออกอย่างรวดเร็ว ไม่งั้นจะโดนน้ำมันเครื่องแล้วก็จะเปื้อนมือนะครับ เปื้อนมือ หลังจากนั้นก็รอนะครับ รอให้น้ำมันเครื่องออกให้หมดนะครับ ถ้าเป็นศูนย์บริการนะครับ เขาจะเปลี่ยน อาจจะมีการเปลี่ยนแหวนรองตัวนี้นะครับ ใหม่ เพื่อไม่ให้น้ำมันเครื่องมันซึมนะครับ แต่เราทำเองเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ เพราะเราไม่ได้ซื้อมา เราก็ใช้แหวนตัวเดิมนี่นะครับ เช็ดหน้าสัมผัสของแหวนนี่ให้สะอาดนะครับ ทั้งแหวนแล้วก็ตัวเครื่องเลย ตั้งรถให้ตรงนะครับ น้ำมันเครื่องของเก่าจะได้ไหลออกหมดจดเลยนะครับ น้ำมันเครื่องรุ่นนี้ใช้ปริมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ หรือ แปดร้อย มิลลิลิตร อ่า ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการเช็ดหน้าสัมผัสที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วเราก็ทำการใส่น็อต โดยการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าใส่ไปแล้วรู้สึกฝืนๆนะครับ รู้สึกขัดๆ ให้คลายออกมาแล้วขันใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นจะปีนเกลียวนะครับ ทำให้เกลียวเสียได้ ถ้าเกิดขันเข้าไปแล้วลื่น ไหลลื่นสะดวกจนสุดเกลียวน็อตเลยก็แสดงว่าไม่ปีนนะครับ ก็ขันให้แน่นได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนขันเข้าให้ใช้ ทาง ตัวแหวนเนี่ยนะครับ ขันเข้าไป เอ่อ ส่วน เรื่องความแน่นนะครับ ให้แค่ตึงมือพอ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ อันนี้ดึงมาไม่มาละ ก็แค่ตึงมือครับ โอเค ใช้ผ้าเช็ด เพื่อทำความสะอาด หัวน็อตอีกครั้งนะครับ จะได้รู้ว่าน้ำมันซึมหรือเปล่าครับ จากนั้นใช้น้ำมันตัวนี้นะครับ เข้ามาเติมได้เลย เอ่อ ตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ไหนล่ะ นี่นะครับ น้ำมันเครื่อง กึ่ง สังเคราะห์นะครับ อ่า ถือว่า ดีขึ้นมาหน่อย เห็นแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ รถจักรยานยนต์นะครับ เชล เติมให้หมดเลยนะครับ เพราะว่า นี่ก็ แปดร้อย มิลลิลิตร ศูนย์จุดแปด นะครับ เติมหมดเลยนะครับ เชล แอดวานซ์ ออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ น้ำมันเครื่อง ขวดนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ที่ร้านขาย อุปกรณ์ เอ่อ ขายอะไหล่รถ ทั่วไปนะครับ ที่ปั๊มเชลก็มีขายนะครับ ผมเห็นอยู่ แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ทำการเติมเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมท่านใด มีกลวยใช้กลวยก็ดีนะครับ จะได้ไม่หกไม่สิ้นเปลืองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าอยู่ในระดับที่ ต้องการหรือเปล่านะครับ เช็ดก้านวัดน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เช็ดเข้าไป อันนี้ผมจะลองวัดโดยที่ไม่ขันเกลียวนะครับ ตั้งรถให้ตรงก่อนนะครับ แบบเสียบลงไปแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ เสียบลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ น้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ โอ้โทรศัพท์เกือบ กล้องไม่โฟกัส อ่ะ กล้องไม่โฟกัส น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่จากปลายมาถึงตรงนี้ครับ วัดโดยที่ไม่ขันเกลียวนะครับ เอ๊ะ กล้องไม่โฟกัส อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ ประมาณนี้นะครับ โดยที่ไม่ขันเกลียว อ่ะ ลองดูตอนขันเกลียวดูบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ เช็ดทำความสะอาดแล้ว ตั้งรถให้ตรงนะครับ ถ้าขันเกลียวลงไปจะอยู่ประมาณไหนนะครับ ถ้าขันเกลียว ก็จะเลยขึ้นมาแค่ ประมาณ ครึ่งเซนนะครับ เลยจาก จุดแรก แตะที่กล้องให้หน่อย มันไม่โฟกัสอ่ะ
ไม่ต้องเอาออกไปอีกหันไปอีก
อ่า เลยจากจุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่พอขันเกลียวเข้าไปจนสุด ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็เลยจากจุดแรกมาประมาณครึ่งเซน หลังจากเช็คน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ ปิดฝาตัวเติมได้เลยนะครับ ขันพอตึงมือพอนะครับ เพราะว่าครั้งต่อไปเดี๋ยวจะขันออก ยากนะครับ ถ้าเกิดเราบิดแน่นจนเกินไป แล้วก็ เช็ค น็อตตัว ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับว่า เราได้ขัน หรือยัง นะครับ ดึงแค่ตึงมือ โอเคครับ ขอกราบลา คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ วิธีการถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่อง เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวแรกนะครับ ปี สองพันเก้า ด้วยน้ำมันเครื่อง เชลล์ แอดวานซ์ กึ่งสังเคราะห์นะครับ และก็ ใช้ประแจรวมหรือประแจแหวนข้าง เบอร์สิบเจ็ดเพียงตัวเดียวนะครับ กราบสวัสดีครับผม